ก็อยากจะให้พูดถึงเอ่อสโมสรศรีวิชัย เอฟ ซี สักนิดหนึ่งนะครับว่า เอ่อ เราได้ตั้งสโมสรเนี้ยอ่ามี อ่าประวัติมีความเป็นมายังไงครับผม
อืมอย่างอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านครับ ผมมาสามารถสอนด้วงนะฮะเป็นตำแหน่งประธานสโมสร ศรีวิชัย เอฟ ซี ความเป็นมาของทีมเราก็คือต้องกล่าวย้อนไปเมื่อปี
ครับผม
สองพันสิบเจ็ด สิบหก ปลายปลายปี สิบเจ็ด
ครับผม
นะฮะก็คือพวกผมเนี่ยเป็นกลุ่มที่เชียร์ฟุตบอลสุราษฎร์อยู่หลายปีและยี่สิบ
อืมอืม
ปีแล้วนะฮะ ทุกคนในเพื่อนๆก็รวมกลุ่มกันเชียร์ฟุตบอลสุราษฎร์อยู่ แล้วก็
อืม
บังเอิญปีนั้นเป็นปีที่สุราษฎร์ได้แชมป์ฟุตบอล อ่าลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
ครับ
นะฮะพอได้แชมป์เสร็จก็ไปแข่งรอบสุดท้ายแล้วก็มีเหตุ ไม่ เหตุสุดวิสัยตรงการสิ้นพระชนม์ของ
อ๋อเราช่วงนั้นเป็นช่วง
อ่า รเก้านะฮะแล้วก็ทำให้สมาคมก็มีการจับฉลากทีมที่จะได้ขึ้นชั้น
ครับผม
ซึ่งตรงนั้นสุราษฎร์เองก็เป็นหนึ่งในสี่ทีมที่จะได้
อือฮึ ครับ
ขึ้นชั้น ทีนี้พอจับฉลากแล้วกลายเป็นว่าเราไม่ได้ขึ้นชั้น
อ่า
ทีมอื่นก็ขึ้นชั้น ก็เลยคุยกับพวกพวกเพื่อนฝูงก็เซ็งๆกันก็เลย ก็เลยอยากลองทำทีมเราดูบังเอิญจังหวะที่สมาคมฟุตบอลเนี่ยเขาเปิดรายการ
อืม
Amateur League
ครับ
เป็นครั้งแรก ฤดูกาลแรกที่เขาให้ทีมสมัครเล่นสามารถสมัครเข้าแข่งขันได้
อ๋อครับ
พวกเราก็เลยตั้งทีมขึ้นมานะฮะเป็นทีมเป็นทีมสมัครเล่น
เพื่อ ครับ
แข่งรายการ Thailand Amateur League ครั้งที่หนึ่งของสมาคมฟุตบอล
อ่าอ่าครับผม
นะฮะเมื่อฤดูกาลปี สองพันสิบเจ็ด
อืม
ปีนั้นเราก็เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศโซนภาคใต้นะฮะไปชิงชนะเลิศกับทีมหาดใหญ่ซิตี้แล้วเราก็ไปแพ้เขาในนัดชิงชนะเลิศ
ครับ อืม ครับผม
ปีนั้นเขาเอาทีมเดียวเพื่อขึ้นชั้นเล่นไทยลีกสี่ตอนนั้นยังมีไทยลีกสี่อยู่
อืมอืม
มาปีถัดมาพอหลังจากนั้นเราก็มาส่งรายการ เอฟ เอ Cup เจอกับอุตรดิตถ์
ครับผม
ตอนนั้นเราก็เราก็แพ้เข้าไปด้วยอุบัติเหตุ
อืม
ในประตูหัวแตกตอนนั้นแล้วก็ไป
อ๋อครับ
แล้วฤดูกาลถัดมาเราก็ส่งทีมเข้าแข่งขันอีกฤดูกาลปี สองพันสิบแปด
ครับ
นะฮะตอนนั้นมีทีมทั้งหมดสิบ สิบทีมในภาคใต้ตอนบน เอาสองทีมภาคใต้ตอนบนขึ้นทีสี่ภาคใต้ตอนล่างแชมป์กลุ่มขึ้นทีสี่แล้วเอาแชมป์มาชนแชมป์กันเพื่อเป็นแชมป์ภาคใต้ปีนั้นเราไปได้ไกลสุดแค่รอบก่อนรองชนะเลิศเราไปแพ้ทีมป่าตอง
อืม
ที่สนามพังงา
ครับ
นะฮะทำให้เรา ตกรอบก่อนรองชนะเลิศอย่างน่าเสียดาย
อืมอืม
นะฮะแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ปีนั้นเราแพ้ในบ้านปีที่สองปีที่สองปีที่สองยังยังเหมือนเดิมเอาแชมป์ทีมเดียวเราแพ้ในบ้านให้ทีมทีม W เมืองคอน
อืม
นะฮะปีที่สองเราก็แพ้รอบก่อนรองก็ก็ก็เหมือนเดิมแล้วก็มาปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลสองพันสิบเก้าเราก็ส่งทีมแข่งเหมือนเดิมมีทีมสิบทีมตอนนั้นแล้วก็เอาที่หนึ่งโซนบนกับที่หนึ่งโซนล่างไปไทยลีกสี่เลยนะฮะไทยลีกสี่ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ เอาแชมป์โซนบนโซนล่างมามาชนกันเพื่อเพื่อเป็นแชมป์ภาคใต้เอาแชมป์แต่ละภาคไปชิงแชมป์ประเทศไทยปรากฏนั้นปีนั้นก็แชมป์ประเทศไทยก็คือฐานอากาศ
อืม
แชมป์ รองแชมป์ก็คือสงขลาสงขลาก็ได้ขึ้นชั้นไปเล่นไทยลีกสี่ฤดูกาลที่แล้วแล้วเป็น กลับมาเป็นไทยลีกสามฤดูกาลที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็ได้แชมป์ไทยลีกสามอีก ก็ขึ้นแชมป์อเมเจอร์ภาคใต้แล้วก็เป็นแชมป์ไทยลีกสามเลย นะนั่นก็สงขลาเราก็ตกรอบเพราะเราแพ้ป่าตองป่าตองชนะเราปุ๊บเขาก็ได้ขึ้นชั้นเหมือนเดิม
อืม อืม
ขึ้นชั้นไปเราก็เราก็กลับมาที่เดิม ที่เดิมก็คือฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สี่
เราก็ต้องทำทีม
นะฮะ ก็ก็เตรียมความพร้อมส่งทีมเข้าแข่งขันเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่ง
ส่งทีมเข้าแข่งขันเหมือนเดิมเป็นฤดูกาลที่สี่ของของรายการ
ครับ
Thailand Amateur League ที่เขาจัดมาสี่ครั้ง
ครับผม ครับ
เราก็ส่งทีมแข่งขันทั้งสี่ครั้งนะฮะ
อืม
วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เรียกนักฟุตบอลมาเตรียมทีมเตรียมความพร้อมเพื่อเพื่อส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันผลการจับฉลากเมื่อวาน
ซ้อม อืมครับ
แบ่งกลุ่ม ภาคใต้มีทีมสมัครบนและล่างแค่เก้าทีม
อืม
โซนบนหกทีมโซนล่างเก้าทีมทีนี้สมาคมเขาจับแข่งแบบมินิลีกเลย
อืม
โซนบนหกทีมแบ่งเป็นกลุ่ม A และกลุ่ม B
อืม
กลุ่มละสามทีมเตะแบบพบกันหมดสองนัด แชมป์กลุ่ม A เจอกับแชมป์กลุ่ม B
อืม
กลุ่ม A ที่เราอยู่ก็ร่วมสายกับโรงเรียนท่านคร ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ทีมเต็งเลยคืออ่า เอ็ม เอช นครศรีธรรมราชนะฮะแล้วก็มีศรีวิชัย เอฟ ซี เราจะต้องเราจะต้องเป็นแชมป์ของกลุ่มเพื่อเราจะตัดเชือกกับแชมป์อีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
กลุ่ม B ก็คือภูเก็ต บูมารีนแล้วก็ภูเก็ตอันดามันแล้วก็ พังงา เอฟ ซี นะฮะกลุ่ม B ก็มีอยู่สามทีมทีนี้แชมป์ A กับแชมป์ B ต้องเจอกัน น็อกเอาท์ใครชนะต้องไปเจอกับแชมป์ของโซนล่างมีสตูล แล้วก็มีสงขลาฮัตลานแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งยังสิงห์ยูไนเต็ด นะฮะ แชมป์โซนล่างหนึ่งทีมแชมป์โซนบนหนึ่งทีมชิงชนะเลิศเพื่อเป็นแชมป์ภาคใต้ คนที่ทีมที่เป็นแชมป์ภาคใต้ได้สิทธิ์เล่นไทยลีกสี่ไทยลีกสามฤดูกาลถัดไป เพราะว่าตอนนี้ไทยลีกเขาปรับมาเหลือแค่สามลีกก็คือไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองแล้วก็ไทยลีกสามภูมิภาคนะฮะก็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 รูปแบบก็จะเป็นแบบนั้นเกริ่นคร่าวๆเรื่องรูปแบบของการแข่งขันก่อนเพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่า
ครับ การ ครับ อืม
สมาคมฟุตบอลเขาปรับเงื่อนไขในการแข่งขันเยอะ
ครับผม
นะฮะตรงนั้น
อยากจะให้เล่าถึงเอ่อผู้เล่นของทีมในปีนี้หน่อยนะครับ
ผู้เล่นของทีมในปีนี้ก็ หลายๆท่านก็เป็นผู้เล่นเก่าของสุราษฎร์ เอฟ ซี เราซึ่งแฟนฟุตบอลหลายๆท่านก็รู้จักดีอยู่แล้ว แล้วก็หลายๆท่านก็น้องๆหลายๆคนก็เคยเล่นให้ศรีวิชัยต่อเนื่องมาทุกปี
อืม อืม
นะฮะแล้วก็มีน้องๆใหม่ๆจากชุด ยู สิบแปด เข้ามาด้วยแล้วก็มีผู้เล่นที่เราเสริมจากต่างจังหวัดเข้ามาบางส่วน
อืม
นะฮะในในในกลุ่มของผู้เล่นที่ที่จะเข้ามา
ผู้เล่นผู้เล่นของเราส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่หรือยังไงฮะมี
support ทีมเราวันนี้ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนในพื้นที่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนในสุราษฎร์ธานีเรา
อาจจะมีข้างนอกมาช่วยด้วยบ้าง
นะฮะมีน้องๆจากข้างนอกมีแค่สามคนสี่คน
อ๋อ
ซึ่งน้องๆจากข้างนอกเขาก็เล่นอยู่กับกลุ่มนักฟุตบอลของเราอยู่แล้วภายใต้
อืม
ฟุตบอล เดินสายออฟไซด์กาญจนดิษฐ์นะฮะเขาเขาเล่นอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม <chuckles> ทีนี้การทำทีมจะต้องมีค่าใช้จ่าย
นะฮะ
มีงบประมาณ มีอะไร ตอนนี้ในเรื่องนี้ได้เตรียมตัวยังไงบ้างครับผม
งบประมาณตลอดเวลาที่เราทำทีมมาสี่ฤดูกาลก็ก็หลักๆก็จะมาจากตัวผมเองนะฮะแล้วก็สปอนเซอร์ที่ผมเดินไปขอเขา
อืม อืม ขอเข้ามาช่วย
นะฮะ ขอเข้ามาช่วยอย่างปีนี้ที่เราเราได้มาบางส่วนแล้วก็อย่างเนี้ยสนามอาเมนอารีนานะฮะสนับสนุนสนามฝึกซ้อมนะฮะแล้วก็เป็นงบประมาณเงินก้อนมาบางส่วน
อืม อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็มีหมู่บ้านดินทองอ่าช่วยเหลือเรามาตลอดตรงนั้น
อ้อ ครับ
นะครับทองชัยวิลล่าเป็นเป็นวิลล่าที่อยู่ภาคกลางของในสายทีมงานแล้วก็มีเพื่อนฝูงกลุ่มผู้ประกอบการรถยนต์
อืม ครับผม
มือสองสามสี่รายที่สนิทกับผมอยู่นะฮะตรงนั้นเข้ามาก็งบประมาณถามว่าใช้เยอะไหมแต่ละปีก็ใช้เยอะนะครับ
อ๋อครับผม ครับ
ใช้เยอะนะฮะเพราะว่าเรื่องเสื้อผ้าเรื่องเรื่องทุกอย่าง
ใช้เยอะใช้เยอะครับ ค่าใช้จ่ายเดินทาง
ค่าใช้จ่ายเดินทางแมตช์การแข่งขันอะไรนี่ก็ใช้เยอะเหมือนกัน
เอ่อโปรแกรมสถานการณ์ภายใต้โควิดเนี่ยมีอะไรที่จะยืนยันความชัดเจนในการแข่งขันยังไงบ้าง
นะฮะ ก็ตอนนี้สมาคมเองก็ยังไม่ได้ตอบตกลงวันแข่งขันมา
อืม
เพียงแค่เราก็ต้องต้องเตรียมความพร้อมของเราให้มันพร้อมที่สุดนะฮะก็วันนี้ก็เรียกน้องๆมาทดสอบสมรรถภาพลงทีมแบบปิดกันนะฮะจริงๆสนามวันนี้ก็ไม่ได้เปิดใช้งานแต่เราก็ในฐานะที่เขาเป็น
เตรียมความพร้อม อืมๆ
main sponsor เราก็ก็ก็โอเคแบบปิดกันด้วยความระมัดระวังกันตรงนี้แล้วก็เราก็ต้องเตรียมความพร้อมตลอดนะฮะเพราะว่าวันไหนที่เขาประกาศแข่งขันมาเราก็ต้องต้องต้องแข่งอะฮะเพราะว่าเพราะว่าปีนี้อย่างที่บอกในกลุ่มมีแค่สามทีมแพ้ไม่ได้เลย
อืมครับผม อืม อืม ๆ
แพ้หรือเสมอไม่ได้เลยครับตกรอบเลยสิ่งที่เราทำมาก็เสียเปล่าเพราะฉะนั้นสองแมตช์รอบแรกต้องชนะอย่างเดียวเลย
ต้องชนะตลอด อืม
นะครับซึ่งเป็นงานที่หินเลยนะฮะเป็นงานที่หินเลย
ในสายเรานี่มีใครบ้างครับ?
มีอ่า เอ็ม เอช นครศรีธรรมราช
อืม
เป็นเป็นทีมของกลุ่มที่ทำฟุตบอลหญิงนครศรีธรรมราชนะฮะ
อืม
แล้วก็ได้ได้แชมป์ไทยลีกบนบนไทยวูแมนลีกฮะได้รองแชมป์รู้สึกจะได้รองแชมป์นะแล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็นทีมใหม่ที่สมัครเข้ามาเป็นโรงเรียนท่านครซึ่งซึ่งตรงนั้นเราเองก็ยังไม่เคยเจอกัน
อืม อืม เอ่อการแข่งขันนี่ใน
นะฮะ
ใน ใน สาม ทีมนี้จะแข่งแบบ อ่า จัด
เล่นในบ้านหนึ่งครั้งไปเยือนหนึ่งครั้ง
อ๋อไป ด ก็เหย้าเยือน
ครับใช่ใช่ก็คือเล่นเจอกันทุกทีมแค่แมตช์เดียว
ครับผม อ๋อ
เราอาจจะไปเยือน เอ็ม เอช นครโรงเรียนท่านครอาจจะมาเยือนเรานะฮะวิธีการแข่งขันจะเป็นแบบนั้นของ
อืม
Amateur League ก็คือเล่นแบบลีกแต่เจอกันนัดเดียว
ครับผม
นะฮะเจอกันนัดเดียวก็อย่างผมบอกก็เราเจอแบบสองรุมหนึ่งเลย <laughs> เสมอยังไม่ได้เลยต้องชนะอย่างเดียว
<chuckles> ครับ เดี๋ยวเราก็จะช่วยกันประชาสัมพันธ์
<laughs> นะ
แล้วก็เชิญชวน
ก็ฝากแฟนฟุตบอลชาวสุราษฎร์ธานีนะครับนะ
อ่า ชาวสุราษฎร์ธานี ครับ
รับทีมน้องใหม่ทีมนี้ที่ทีมงานทุกคนตั้งใจสร้างตั้งใจทำขึ้นมานะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักอยู่แล้วแหละสโมสรฟุตบอลศรีวิชัย
อืม ครับผม
เอฟ ซี นะครับ search
ก็
search เฟซบุ๊กกดเพจ
ครับผม
และผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยไปร่วมเชียร์ร่วมชมเวลาทีมเราเตะที่สนามสุราษฎร์นะฮะตรงนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับผมออกแบบทีมฟุตบอลตรงนี้มาโดยใช้สโลแกนทีมฟุตบอลโดยแฟนบอลเพราะว่าผมเป็นแฟนฟุตบอล
ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นเราก่อสร้างก่อสร้างทีมมาตั้งทีมมาภายใต้เงื่อนไขความเป็นแฟนฟุตบอล
ครับผม
เราอยากให้แฟนฟุตบอลทุกคนมาเป็นเจ้าของทีมร่วมกันนะฮะเป็นเจ้าเจ้าของทีมร่วมกับพวกเรา
ครับ
ร่วมกันออกแบบทีมฟุตบอลของพวกเราที่เรา เรารู้ว่าแฟนฟุตบอลต้องการอะไร
อื
เพราะผมบางครั้งผมก็ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดตรงไหน
ม
แต่ผมรู้ว่าว่าแฟนฟุตบอลกลุ่มพวกผมชอบแบบนี้คนส่วนใหญ่ก็น่าจะต้องชอบแบบพวกผมนะฮะอย่างอย่างอย่าง
อืม สนามหลักของเราใช้สนาม
ไร ก็ใช้สนามกีฬากลางครับสนามกีฬากลาง แล้วก็ ปีนี้เสนอราชภัฏเข้าไปอีกสนามหนึ่งก็เผื่อเผื่อสนามกีฬากลางไม่พร้อมเพราะเราก็เห็นว่ามันมีการก่อสร้างอะไรอยู่นะฮะ ตรงนั้นแล้วของเสื้อผ้าพวกนี้ก็พร้อมจำหน่ายผมขายในราคาตัวสามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ
ครับผม
ผ้าเนื้อดีพิมพ์ลายทั้งหมดแล้วก็รายได้ก็สนับสนุนที
สนับสนุนช่วยทีม
นะฮะตรงนั้น
ครับ
ก็มีเสื้อสองสีมีเหลืองดำสีประจำสโมสร
เย้าเยือน
แล้วก็ชุดเยือนจะเป็นเขียวขาว
ครับ
นะฮะตรงนั้นก็ยังไงก็ต้องฝากฝากแฟนฟุตบอลสุราษฎร์ใกล้เคียง ฝากแฟนฟุตบอลอาณาจักรศรีวิชัย
อืม
นะฮะเราใช้คำว่าอาณาจักรศรีวิชัยเลย เพราะว่า นครก็อาณาจักรศรีวิชัย ชุมพรก็ได้อยู่นะฮะก็ก็ก็
ครับผม
มันจะได้กว้างตรงนั้นขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ก็ ทัวร์นาเมนต์นี้อย่างน้อยสามทีมสามทีมที่อยู่ร่วมสายกัน
อืม
ก็เป็นศึกชิงเจ้าอาณาจักรศรีวิชัยฮะ
ครับ
แบบแห่งศักดิ์ศรีเหมือนกัน
ครับ
เพราะเรากับนครเจอกันแต่ละครั้งก็ไฟแลบทุกครั้ง
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมก็ ฝากแฟนฟุตบอลนะครับนะ
ขอบคุณ
แล้วก็ฝากติดตามเพจสโมสรนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมครับ
ขอบคุณขอบคุณมากครับ